ตอนแรกนะคะก็ว่าจะไม่แกะค่ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วแกะให้ดูนิดนึงแล้วกันนะสำหรับ iPhone SE สาม หรือว่า iPhone SE สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ นี่ขึ้นแท่นเป็นมือถือ iPhone ตัวใหม่ล่าสุดที่ราคาถูกที่สุดนะคะ เพราะว่ารุ่น หกสิบสี่ กิกเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ สีที่อุ้มเอามาแกะวันนี้คือสี Starlight นะคะ ก็เป็นรุ่น หกสิบสี่ กิกนะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยแล้วกันค่ะ อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้ของ iPhone เนี่ยจะต้องมีสลักดึงแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพลาสติกหุ้มเนี่ยถือว่าไม่ใช่แล้วนะ แปลว่ามีการมาหุ้มทับทีหลังนะคะ แกะให้ดูเลยแล้วกันนะ กล่องบางมากจริงๆ ฟรึบ อ่า อืม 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 อ่ะ อุปกรณ์ในกล่องดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้าง มีแค่นะคะ อะแดปเตอร์นะ ไม่ใช่อะแดปเตอร์ด้วย มีแค่สายนะคะ ยู เอส บี Type C to Lightning นะ แล้วก็คู่มือเล็กๆน้อยๆค่ะ มีสติกเกอร์มาให้หนึ่ง หนึ่งลูกนะคะ เท่านี้แหละ หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็มีแค่นี้ แล้วก็ อืม iPhone ที่ เอ่อ เหมือน เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมแล้วก็ เหมือนเดิมไปหน่อย <sighs> เหนื่อยใจ ขอไป setting ก่อนละกัน เดี๋ยวมาคุยกัน และถึงข้างนอกจะน่าเบื่อขนาดไหนก็ตามค่ะ แต่ว่าข้างในเนี่ยคือเพชรดีๆนั่นเอง เพราะว่าอะไร อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ Apple เนี่ยตัดสินใจเอาชิปเซตนะของ iPhone สิบสาม Series ก็คือชิปที่เป็น เอ สิบห้า Bionic นะคะ มาใส่ไว้ใน iPhone SE สองพันยี่สิบสอง หรือ iPhone SE สาม นั่นเอง คุณดู อันนี้อุ้ม test ให้ดูสดๆไปเลยนะคะ Geekbench ห้า ดูคะแนนซะก่อน ตัวกลางๆเนี่ยคือ iPhone สิบเอ็ด นะคะ อันนี้คือ iPhone SE สาม ส่วนข้างขวาเนี่ยคือ iPhone 13 Pro Max อาจจะดูแบบเฮ้ยเวอร์เวอร์ไปนิดนึงว่าทำไมถึงไม่ใช้ iPhone สิบสาม mini หรือ สิบสาม นะคะ บอกเลยไม่มีเครื่องนะ มีแค่ สิบสาม Pro Max ที่อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณดูคะแนนดิ ตัว Single Core หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เทียบกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ Multi Core สี่พันแปดสิบห้า นะคะ เทียบกับ สี่พันสี่ร้อยสาม มีความแตกต่างกันไม่เยอะเลยนะสำหรับ สอง ตัวนี้นะคะ ที่เป็น เอ สิบห้า Bionic เหมือนกัน ส่วนตัวกลางนะคะ ที่เป็น เอ สิบสาม Bionic เนี่ย สังเกตดูว่าทั้งคะแนน Single Core แล้วก็ Multi Core เนี่ยต่างชั้นกันมากๆนะ อันนี้คือความแตกต่างหนึ่งที่แบบสุดยอดมากๆที่เขาใส่มาค่ะ เมื่อกี้นะคะ ชื่นชมเรื่องของชิปไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอมาบ่นบ้างแล้วกันเนาะ บ่นแรกเลยเป็นเรื่องของหน้าจอนั่นเองค่ะ จอตัวนี้นะคะยังคงมุ่งมั่นนะให้จอ Retina มาค่ะ เป็นจอ Retina ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วบน body นะคะ body เนี่ยเป็น body ที่ลักษณะใกล้เคียงกับ iPhone สิบสาม mini นะคะ ทั้งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่ากรัมเนาะ ทั้งความกว้างความยาวนะคะ ความหนาตัวมินิเนี่ยมันจะเหลี่ยมกว่า แล้วมันก็จะหนากว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่านั่นแหละตัวนั้นเนี่ยให้จอมาได้นะถึง ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เทียบกับตัวนี้ซึ่งโอ้โห ถ้าอยากถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยอยากได้เบาๆนะคะ แล้วมีงบไปถึงตัวมินินะ iPhone สิบสาม mini อุ้มเชียร์ iPhone สิบสาม mini มากกว่านะ ทีนี้ค่ะตัวจอตัวนี้เป็นยังไงบ้าง อุ้มก็ยังไม่ได้ test อะไรมากนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยเปิดเทียบเทียบดูกับตัวพี่ๆนะคะ ก็ปรากฏว่าค่อนข้างเหลืองใช้ได้เลยนะ ทุกตัวเปิด True Tone อยู่นะคะ ก็มีความเหลืองใช้ได้สำหรับหน้าจอนะ ทีนี้ค่ะปุ่ม Home ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ จริงๆเนี่ยพอใช้ไอ้พวกแบบที่เป็น iPhone ปกติมานานอะ คือจะบอกว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะ จะออกจากแอป เฮ้ยไถไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็หาเนี่ย หา Wi-Fi Wi-Fi ไม่เจอนะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ใช้ในรูปแบบนี้มานานเนาะ ก็อาจจะต้องเวลาเข้าแอปนะคะ จะออกก็ต้องกดปุ่ม Home ออกเนาะ ถ้าเลื่อนแถบด้านบนลงมาค่ะ ก็จะเป็น notification ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น Control Center นะ ถ้าแตกต่างกันนิดนึงค่ะ อ่ะ อุ้มเทียบให้ดูนิดนึงละกันเนาะ ด้านซ้ายมือนะคะ คือ iPhone สิบเอ็ด หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็ด้านขวามือก็คือ iPhone SE สาม หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ อ่ะ สีขาวนะ กับสี Starlight นะคะ มีความแตกต่างกันไหม เอออืม ไม่ต่าง <laughs> ไม่ต่างนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีความแตกต่างกัน ตอนแรกเนี่ยอุ้มเข้าใจว่าสี Starlight เนี่ย มันน่าจะหวานขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงนะ แต่สรุปแล้วก็ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเดะเลยนะ สำหรับเรื่องของสีสันนะคะ Apple วางตรงกลางตรงนี้ แล้วก็กล้องนะคะของตัว iPhone SE สาม เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ จะมีแค่เลนส์หลักตัวเดียวเท่านั้น พอร์ตนะ เป็น เป็น Lightning นะคะ เป็น Lightning นะคะ แล้วก็มีลำโพงเนาะสำหรับด้านล่าง ด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่ม mute นั่นเอง ที่เหลือไม่มีอะไรนะ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทีนี้ความน่าเสียดายเพิ่มเติมนะคะ ของอุ้มกับตัว iPhone SE สาม ค่ะ อย่างแรกก็คือตัวกล้องหน้า กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยยังให้ความละเอียดมาที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะคะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยควรจะใส่ สิบสอง ล้านมาได้แล้วเนาะ อย่างต่อมาค่ะก็คือในโหมดกล้องนะจะไม่มี Night Mode นะคะ ซึ่ง คือทุกตัวมันมีหมดแล้วอะตัวนี้ถึงจะเป็นตัวราคาต่ำมากๆนะคะสำหรับ iPhone ก็ควรจะใส่มาอยู่ดีหรือเปล่านะ อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ของอุ้มเองนะคะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แอบเสียดายไปนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยมันน่าจะครบเครื่องในเรื่องของการถ่ายภาพมากกว่านี้นะ และด้วยความที่ในกล่อง iPhone SE สาม นะคะ ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้แน่นอนว่าอุ้มต้องมีมาแนะนำนะคะ ตัวนี้คือหัวชาร์จนะ แซด เอ็ม ไอ เอส เอ เจ็ดสองหก ค่ะ เป็นหัวชาร์จตัวใหม่นะ จากทาง แซด เอ็ม ไอ เลยค่ะ แล้วก็เป็น GaN ด้วยนะ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ สามสิบห้า วัตต์นะคะ ตัวเล็กน้ำหนักเบามากๆเลย แล้วก็มีหัว ยู เอส บี Type C นะคะ มาให้ สอง พอร์ตพร้อมๆกันแบบนี้ ตัวหัวปลั๊กนะคะ จะสามารถพับเก็บได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังรองรับนะระบบชาร์จเร็วนะคะ สามารถใช้ร่วมกับ iPhone แล้วก็ iPad ที่รองรับได้อีกด้วย ยังไม่พอค่ะ สีเขียวเหนียวซับมันต้องมาเป็นคู่กันใช่ไหม อันนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จนะคะ รุ่น แซด เอ็ม ไอ จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็นซิลิโคนนะ มีความยืดหยุ่นสูงมากๆค่ะ ใช้ด้วยกันเนี่ยเรียกว่ามันใช่เลยนะ จริงๆแล้วนะคะทาง แซด เอ็ม ไอ เนี่ยยังมี Green Collection เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวอุ้มจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะคะ เอาไปเนี่ยจัดไปเนี่ยให้เข้ากับ iPhone สีเขียวนะ iPhone สิบสาม สีเขียวเนี่ยเข้าเซตกันสุดๆไปเลยก่อนจบกันไปนะคะ มาสรุปให้ฟังนิดนึงละกันว่าอุ้มรู้สึกยังไงกับ iPhone SE สาม บ้างค่ะ ความรู้สึกแรกของอุ้มเลยก็คือเบื่อมากนะ ก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือนเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ กับการที่หัวโตนะ แล้วก็ตรงด้านท้ายมีปุ่มโฮมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณมองข้ามเรื่องนี้ไปได้นะ ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คุณได้ชิปเซ็ต คุณได้ Engine นะคะของ iPhone สิบสาม Series มา ซึ่งมันแรงมากๆนะทุกคน มันเร็วมันแรงนะคะ แต่ว่าเสียดายตัวหน้าจอเนี่ยไม่ใช่โปรโมชั่นนะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันก็จะมีความเอ่อเรียกว่าไงอะตาเรามันจะรู้สึกได้อยู่นิดนึงนะคะสำหรับการใช้งานจริง น้ำหนักเบานะคะ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยประมาณกับ iPhone สิบสาม อ่า mini เลยนะ ราคาเนี่ยต่างกันอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งจริงๆอุ้มอยากเทียบกับตัว iPhone สิบสาม mini นะคะ มากๆเลย ถ้าอยากดูอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะขอฝากไว้ประมาณนี้นะกับแกะกล่อง iPhone SE สาม ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ